โอ้ นอนกับฮยองเหรอซองจิน มีนตอนนี้เรา ซองมินตอนนี้เรากำลังจะไปไหน ไปบนดอยขุนช่างเคี่ยนใช่ไหม โอเค ที่สิบเก้าธันวากันนะคะ มีพารานะ แก้คลื่นไส้ของเด็ก แก้ไอยาโรคประจำตัว ปวดข้อ แก้เวียนหัว ผ้าก๊อซ เกลือแร่ อันนี้ก็จะเป็นถุงยาของเรานะ โอ้ นี่ไปใช้ แล้วก็ลิป ที่เขียนคิ้ว มาเตรียมของกินกัน เพ่ ขนมปังนี่ก็ขนมปัง นูเทลล่าโอ้ นี่อะไรวะเนี่ย ขนม นมกล้วย โปโลโล โปโลโลคุกกี้เจลลี่ ต๊อกบกกี ของกินเต็มไปหมดเลยของกิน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  เนี่ยค่ะกำลังซื้อกุ้งอยู่นะคะกุ้งเป็นๆเลย
ดีๆน้องมิน
รถติด มากมาก รถติดเลยมากเลยใช่ไหม นี่
ตาตาดูมัน
ชมวิวก่อนถึงขุนช่างเคี่ยน ว้าว คนเยอะมากเลยอ่ะ จอดรถเลย ว้าว วิวนะคะ ก่อนขึ้นขุนช่างเคี่ยน
โซนิกลงไปนะ โซนิกมันแข็งแรงมาก
อู้ นี้เราเข้าหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนแล้ว
แล้วพี่สาวล่ะ
ถึงหมู่บ้านอุ้ยดอกไม้สวยมากเลยอะ
แต่ว่าอยากเจอพี่สาวรัก
รักพี่สาวเหรอ ไปดิ ไปดิ บ๊ายบาย <laughs> จะมาพักกันที่บาหลัง
แล้วพี่สาวอยู่ไหนอะ
ถึงแล้ว ตอนนี้ถึงที่พักแล้ว
แล้ว
ตอนนี้อยู่ที่บาหลัง โอ้ย พูดไม่ได้ อันนี้ของกิน ของกินเยอะเลย สังจีน กินไก่
มานั่งเลยทำกิน
ฮะ อ๋อ คอน อ๋อ โอเคว่ากิน
깜 짝 이야. 새우 드시는 줄 알았네. 새우.
그래서 다 난리야 지금. 오! 이러잖아. 그냥 구워?
หมูมาแล้ว
어? 이거 원래 그냥 안 구웠는데.
야야야 여기다 그냥 구워.
괜찮아.
어디 여기 뭐가 있어? 이
พี่ครับอันนี้이거 이거 มีมีไหม
그릴 땀 그릴.
그릴 그릴
อ๋อ อันนี้ต้องเอาออกเอาออกหมด
อ๋อไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไว้เนี่ยแหละ ก็ค่อยๆปิ้งกิน
아니เมื่อกี้ตำเมื่อกี้เมื่อกี้ทำ
그냥 더 집게로 하면 안 되냐?
안 된다. 저기 숯이 얼마나 묻어 있는지. 아무거나.
กำลังย่างเลย อันนี้เป็นลูกค้าที่บริษัทนะคะ วันเกิดพี่สาวใช่ไหม
อันนี้มันหมุนได้เหรอ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
นี่มันหวีผมได้ด้วยนะ
แล้วลอยไปแล้วลอยไปแล้ว Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
to you เย้
สุขสันต์วันเกิดนะ อุ้ยอุ้ยผิดด้านผิดด้านผิดด้านต้องเอาความตรงนี้มาเร็วๆเรือนี้เราโอเค
To you Happy birthday to you Happy birthday
ชื่อชื่อ ชื่ออะไรครับ
ทองงาม
โอเค
เย้โอ้ยซองมินซองมินไม่ใช่ซองมินไม่ใช่
โอเค พี่สาว
Happy birthday to you
เป่าเป่าเป่า
อธิษฐาน
ซองมิน
อ๋ออธิษฐานด้วย อธิษฐานอะไรดี
ขอให้ฟังซอมินอยากได้ลูกบอก อยากได้ไหมครับซอมินอยากได้ไหมครับ
โอเคเป่าเป่า
Happy birthday
to you เป่าอีกเป่าอีกโอเคโอเคเจ้าคุ้มก่อน
เจ้าของก่อนให้เจ้าของกินก่อน
อ่าจานจานนานหนึ่ง
บาย
กิฟจิมี่ค่ะ เอาไหม อันนี้เอาจานเอาถ้วยไป
ถึงแล้ว
เพราะว่าจานเอากิน
แค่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 เจ้าคุ้มก่อนเจ้าคุ้มแค่นั้น
เจ้าของกินก่อน
เอา
เจ้าของ
โอเคอ่ะกินเลย
กินอะไรอยู่ป๊าป๊า
กินเมียเอามาเยอะว่ะ
เยอะเกินไหม
เมียเยอะเหลือเกิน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 
ไม่ชอบไปไหนเก็บไป
อ๋ออืมอร่อยอืมอร่อยอร่อยมากพี่เจเรื่องมานี่จริงๆอร่อยแต่กำสุจองมานี่มันจัก แข็งอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อร่อย
อืม หมูลวกเป็นไหม
ไม่เป็น
อืม
อะ
กุ้งขึ้นมา บ้านที่นี่ แล้วมันก็
จะกินกันเองอ่ะ
โอ้ น่าเกลียดว่ะ แล้วหมูอ่ะ
โอ้ยเหลือนิดเดียวโคตรน่าเกลียดเลยอะเอาให้เขาแบบนั้น
ผมกับหมู หมูอ่ะ
หมูอยู่นู่น
ไม่ยอให้ให้อยู่ใช่ไหม
อืม
อะไรวะ
อืมไม่เห็นเด็กอยากกินอ่ะ
ตัวเองตัวเองกับตัวเองเนี่ยตรงมันคือมันกัดซีอันนี้ไม่ใช่ บอกว่าพี่เกียบอกว่ากุ้งให้มันที่นี่
อืม
เออ เด็กๆรู้ได้ยังไงวะ
โอ้แลกกินไม่ถึงสิบตัวเลย
อืม
กินกันเองอืมอืมหนำหนำหนำ
ซื้อมาสามโลน่ะ
โอ้ นอนกับฮยองเหรอซองจีน
미치겠다.
อู้
อะไรเหรอไม่นอนกับเขาอยู่
ซองจีนนอนกับ
어머 머.
ฮยองอ่ะ
ไม่นอนกับเขา ตรงเนี้ย
아니,
โอ้ย
마, 많이 거, 많이 거, 또 했니, 많이 거.
ไปแล้ว ไปแล้ว จับเลย โอ้
เอ๊ะขี่เรือกัน เอ๊ะเร็ว ให้คนนั้นบ้าง
นี่กำลังจะปล่อยโคม
ชี้แจงคำได้
ชีจาคันนะ
동타이. 오케이. 어떻게 붙이냐면요. 각, 양, 짝. 이거, 이거 일로 와. 너. 너 일로 와. 내가 찍어줄게.
มันรออยู่เนี่ย
여기, 여기 집사람 어디 있어?
เร็วเร็ว
어디?
เร็วเร็ว
เดี๋ยวมันจะ
같이 잡아야지. 같이. 여기, 여기, 여기 잡고, 여기 잡고, 여기 잡고.
ไปรีไปรีไปรี
집사람하고 아드님하고. 아, 세 분이? 아니, 두 분이 하나씩 해. 그래서 조금만 내려봐.
ซงมินซงมินกำลังจะปล่อยโคมใช่ไหม
꽉 차야 돼, 이게. 자, 아버지 건강, 우리 가
ซงมิน
족 행복, 회사의 번성.
ซงมิน
아주 좋습니다.
โคมลอยนี่
특히 회사의 번성 너무 좋습니 다.
ใช่
<laughs> 예.
ต้องรอให้มัน
자, 하나, 둘, 셋 하면 띄울 건 데, 잠 시 만 요.
ไฟมันเต็มที่ก่อนแล้วมันจะลอยขึ้นเอง
우리, 우리, 오케 이, 오케이. 아, 자일로 하이, 자일로 하이.
ไฟมันเต็มที่อยู่นี่
자,
ใช
ไง
유나이, 성민,
่
성민, 몽, 몽 꽁 두어야
อืมเข้าไปเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นห้องของเรา ค่ะ ห้องตรงนี้ที่นอน เป็นก็โซน โต๊ะเครื่องแป้ง ซองมิน มีที่แขวน แล้วก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แต่ว่าตรงนี้จะเป็นแก๊ส เป็นแก๊ส อันนี้คือวิว ชั้นสองตอนเช้านะคะ โอ้ย โอ้ยมองไปจากข้างล่าง สวยมาก แต่ว่าปีนี้ เอ่อ ดอกพญาเสือโคร่งนี่วะ บานไวมาก แล้วก็อีกประมาณสักสองอาทิตย์ก็จะบานเต็มที่เลย
<laughs> 큰일 났다. 저기 한번 드셔봐요. 이게 이 나라의 최고 specialty라는 거예요.
ซองมินกินอะไร
มาม่า
โอ้ยซองมินไม่กินโจ๊กเหรอ
กินนมไหมเขาไม่กินนมอ่ะ
เมื่อคืนมีนมเมลอนอะเอานม
นมเมลอน
ใช่ไหม เห็นไหม เออนะ
โอเคเอออ่ะ ไหม เหรอ
ป๊าป๊ากินได้ครับ
โอเคลองดูนะ โอเค โอ้ย
แซ่บ
มันรสชาติไม่มีอะไรเลย
เย้ จะจำแบบนี้
จะจะจังเหมือนเนาะโอเคจะจังเหมือน
อันนี้เป็นมาม่าจะจำยอมเนี่ย
โอ้ โอเค
จาจำยอน
มาแม่จะจังเหมือนอ๋อ ต้องเจน กินข้าวบัก ข้าวปังหมดเลย ข้าวหมดเลยโอเค กินนม ก็ไม่ต้องบีบอ่ะ
เอ้ย
จะแค่แค่มึงจะกิน ว้าว ก็เมื่อกี้ก็โดนแล้วก็จมไม่สังเกตอีก
พี่เคนจุ๊บก่อนสิ มันจะได้มันมันเต็มเต็มขวดอยู่อ่ะ
เขาเมื่อกี้โดนแล้ว
ต้องกินก็ มันก็บีบอ่ะชองจินอ่ะ จะไปทันอะไรหรอชองจิน โอ้โอ้โอ้ ชองจิน
อ่ะ
เดี๋ยวฉันจับเองแป๊บนึงขยับ อ่ะซองมินอ่ะหนึ่ง
ไม่บีบ ไม่จับไม่จับไม่จับโอเค ก็ไม่จับก็บอกไม่จับ กินเยอะๆ อืมไม่จับ
อาเจ้านี้มันมีหนวดสอง
อยากอยู่กับพี่สาวเหรอ
ตัวนี้ แม่อยู่คนเดียวเลยนะ
ไม่เอา แม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ
โอเคไปด้วยกัน
ซองมินซองมินเต้นหน่อย
อืม
โอ้โอ้ยโอ้ย นั่นซาจาบอย ตอนนี้เรากำลังจะกลับจากขุนช่างเคี่ยนแล้วใช่ไหม อืม กลับแล้ว บ๊ายบาย